ใครก็แล้วแต่มีจิตนะครับที่โลภในของ ที่ไม่ใช่ของตัวของตนก็ดี มันก็จะเข้าข่าย ในข้อหาของลักทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นพอเห็นหรือสืบจากตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นความสำคัญนะฮะของคำว่าศีล ศีลเนี่ยนะฮะจะเป็นเกราะแก้ว ป้องกันจิตของเรา ไม่ให้กิเลสมีอำนาจเหนือจิตของเราได้ ความหมายคืออย่างไรครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ปัญญาของเราให้ดี ในการที่เราจะคิดพิเคราะห์ถึงประโยชน์ของคำว่าศีลแล้ว เราจะเห็นคุณค่าอย่างหาประมาณไม่ได้